อ่าเราก็จะมากินข้าวมันกล้วย ที่เราลง เอ่อ คลิปเมื่อสักครู่นะครับนี่ครับ ข้าวมันไก่ไม่แพงครับ ยี่สิบห้าบาท นี่ราคาถูกเป็นไงล่ะ พออิ่ม ว่ากันไป น้ำซุปรสเด็ด น้ำซุปเอาอย่างนี้เลย อืม อร่อยจริง ยอดครับ ตอนนี้กินอย่างเดียวลงพุงอันเนี้ย อ้วนมาก น้ำหนักจะมาเก้าสิบแล้ว เราก็ไปลดมันลง รีดไขมันออก อือหือ แกงส้ม ใส่กุ้งสด อืม อร่อยดี ว่ากันไป